ดูกรพิสูจน์ทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เกิดมามีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แต่มีจิตใจมีปัญญาเพียงสแสวงหาโพคทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองมาเลี้ยงดู ตนเองบุตรภรรยาสามีทาตกรรมกรฉลาดในการหาทรัพย์สมบัติร่ำรวยถูกทำก็เอาไม่ถูกทำก็เอาขอให้ได้เขาสแสวงหาผิดทางก็เอาถูกทางก็เอากลายเป็นผู้ร่ำรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์นีมมีชาตินี้ชาติก่อนมีชาติหนา้ามีกรรมดีกรรมชั่วให้ผลตนเองทําตนเองจักพึงได้รับเขาไม่มีความคิดอย่างนั้นเขาไม่มีความเชื่ออย่างนั้น ไม่ควนขวายสแสวงหาสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลไม่สแสวงหาความถูกต้องชอบธรรมไม่รู้จักละเว้นสิ่งที่ชั่วช้าเลวสามเรากล่าวว่าเขาเป็นคนตาเดียวเลี้ยวหามองหาสแสวงหาค้นหาพบเห็นแต่ทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอก กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันแล้วเขาไปอุบัติขึ้นในทุกขติวินิบาตตกลงไปสู่โลกที่ชั่วอีไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสเดรจฉานดูก่อนพิสุทั้งหลายคนตาบอดเป็นฉนันไหน บางคนในโลกนี้เกิดมาเป็นผู้คนโดยสมบูรณ์ตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกภายนอกมีอินทรีย์ครบถ้วนแต่เขาเป็นคนพ่ายแพ้สแสวงหาทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอกก็ยากไร้ขัดสนจนตรอมีชีวิตอยู่อย่างอาภับคับแค้นเป็นคนยากไรขอทาน ประกอบแต่กรรมบาปหยาบช้าเกิดมาเป็นคนยากจนวนเวียนอยู่ในกรรมบาปอันลามหมกไม่สนใจสแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นกัลยาณธรรมทั้งไม่มีปัญญาสแสวงหาโภคัพย์ตนเองก็เป็นคนยากไรจีใจที่มีอยู่ก็ไม่สนใจสแสวงหา กัลยาณธรรมบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อื่นใดกรรมดีกรรมชั่วชาติ่อนชาติหน้านารกสวรรค์ไม่มีในความรู้สึกของเขาเรื่องบุญเรื่องบุญศนเขาเปรียบเสมือนคนตาบอดทั้งสองข้างมืดมาแล้วก็มืดไป